สำหรับธุรกิจ SME คุณสามารถลดต้นทุนทางธุรกิจได้อย่างไร ONNEX Solar by SCG Smart Living เรามั่นใจว่าเราคือคำตอบที่จะช่วยธุรกิจของคุณ ลดต้นทุนทางด้านพลังงานที่มีสัดส่วนสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ซึ่งเฟสแรกนะครับเราติดตั้งไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลวัตต์ เราสามารถลดค่าไฟไปได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจนเฟสที่สองนะครับเราติดตั้งที่คลังสินค้าแกมโบนะครับเราติดตั้งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ครับผมเราสามารถลดค่าไฟไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราติดตั้งครบสองเฟสแล้วเนี่ยเราสามารถลดค่าไฟไปได้เดือนละ หนึ่ง ล้านบาท หรือว่าเราสามารถ save ค่าใช้จ่ายต่อปีได้ สิบสอง ล้านบาทครับผมซึ่งเราอาจจะมองว่าแรกๆเนี่ยเราจะลงทุนสูงนะครับแต่สำหรับ Big Star เนี่ยเราใช้สิทธิทาง บี โอ ไอ เราคำนวณแล้วเนี่ย payback period เราอยู่ที่ประมาณ สาม ปี หลังจาก สาม ปีเนี่ยเราสามารถใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์ได้ ซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนให้กับองค์กรเป็นอย่างมากครับผม ถ้าบอกว่าเราติดเลย เราก็เท่ากับว่าเราก็ใช้ไฟฟรีได้เลย ระยะเวลาคืนทุนก็จะเร็วขึ้น ระยะเวลาที่เราจะสามารถใช้ไฟฟรีก็เร็วขึ้นครับผม ยังไงผมก็แนะนำให้ทุกท่านมาลองใช้บริการของ ONNEX by SCG ดูนะครับผม
ยิ่งคุณลดต้นทุนด้านพลังงานได้มากเท่าไหร่ กำไรของธุรกิจของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น ONNEX Solar by SCG คำตอบในการลดต้นทุนเพื่อธุรกิจของคุณวันนี้ สนใจบริการ ONNEX Solar จาก SCG ปรึกษาฟรี ทักแชทหรือคอมเมนต์สอบถามได้เลยครับ